น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยจะเห็นมาก่อน โชคดีของฉันคนนี้ น่ารักอะไรเบอร์นี้
ทับทิมมาอยู่ที่ย่านเจริญกรุงค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงที่นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เป็นแหล่งรวมของกินอาหารอร่อยๆของคนกรุงไว้เพียบเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงร้านข้าวมันไก่ สิบ บาทเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักร้านโกนวยแน่นอน เพราะว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือเจอวิกฤตอะไรโควิดน้ำมันขึ้นของถูกของแพงยังไง เขาก็ยังคงราคาไว้ที่ สิบ บาทมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ
ชีวิตไม่เคยจะพบเจอพบเจอ
นี่ข้าวมันไก่ สิบ บาท
ขยี้ตาดูก็รู้ว่าไม่ใช่ฝัน ว่าไม่ใช่ฝัน น่ารักอะไรเบอร์นี้
นี่ได้มาแล้วนะคะข้าวมันไก่ สิบ บาท เขาบอกว่าข้าวนุ่มไก่นิ่มน้ำจิ้มแซ่บน้ำซุปเวอร์ มาลองกันว่าจริงหรือเปล่า อ่า สุดยอด
You have made my
อืม
life complete, and I love you so, and I always will.
โอ้ยสุดยอดโค
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์
ไปนั่งคุยกันหน่อยค่ะโก
ครับผม
หูย นี่คือแบบบรรยากาศได้ทุกอย่างเลยนะ หนูนั่งกินคืออาหารอร่อยดนตรีไพเราะ
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้มีร้านเดียวนะฮะ
ร้านเดียวที่
มีเพลงฟัง
ร้านข้าวมันไก่
กินข้าวมันไก่สิบบาท
โกโกร้องแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับ
ลองให้ลูกค้าฟังประจำอย่างนี้เหรอ
ครับ
เอาแล้วเขามีขอเพลงไหมเหมือนแบบว่านึกว่าอยู่ตามตามผับตามไนท์คลับอะไรเงี้ย
มีมีมีส่วนมากก็ จะมี เอฟ ซี รุ่นเดียวกันเนี่ย
ไอ้ยะเขาเรียกว่า
ขอ
เอฟ ซี นะ
ขอขอเพลงฝรั่งเก่าๆอะไร อยากฟัง เพราะว่าหาคนร้องยาก
อ๋อ
แล้วก็อยากให้ผมร้องบ่อยๆ แต่นี่มันติดที่ตรงว่า ผมต้องทำข้าวมันไก่
อ๋อถ้าลูกค้าเยอะเราก็จะไม่มีเวลาร้องเพลงเพราะว่าเราต้องคอยสับไก่อยู่แบบนี้
หายิ่งยิ่งเยอะๆยิ่งไม่มีใช่ครับ แล้วบางคนไม่เห็นผมเขาไม่กินนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย ต้องเห็นหน้า
โอ้นี่จะบอกว่า ต้องให้เห็นหน้าโกด้วย
ครับผมคือเครื่องหมายการค้าก็อยู่ที่หน้าผม เพราะว่าถ้า
ค่ะ ไม่ได้อยู่ที่หน้าอย่างเดียวล่ะหนูว่าอยู่ที่เสียงร้องด้วยนะคนตามฟังเพลงที่โกร้องนะคะใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เสียงเดี๋ยวนี้เสียงอาจจะแก่เกินไป
โอ้ยไม่แก่ที่ฟังเมื่อกี้คือแบบนุ่มได้เลยนุ่มพอๆกับไก่เลยอ่ะ
น่ารักอะไรเบอร์นี้
แล้วทำไมโกถึงชอบร้องเพลงอะคะ
อ๋อเดิมทีเป็นนักร้องอยู่ในแคมป์นครราชสีมาโคราช
ค่ะ อ่าฮะ
แคมป์สัตหีบ แคมป์ตาคี
แคมป์ในที่นี้คือหมายถึง แคมป์ของพวกเป็นเป็นทหารแบบนี้เหรอ
ทหาร ทหารอเมริกันครับแต่ก่อนทหารอเมริกันมาตั้งฐานทัพอยู่ในเมืองไทย
เอาแล้วทำไมถึงเราแบบร้องเพลงอยู่ดีๆมาเปิดร้านข้าวมันไก่ได้อะคะ
ตกงานไง ช่วงหลังๆทหารอเมริกันย้าย ก็จะมีพวกไนท์คลับที่ผมจะไปเล่นได้
ค่ะ
คนมันก็เต็ม
แล้วนี่เราเริ่มเปิดร้านข้าวมันไก่ตั้งแต่ปีไหนอะคะ
สามศูนย์ตั้งแต่ตรงนี้ยังไม่มีทางด่วนอ่ะ
โอ้แล้วตอนแต่แต่ว่าตอนนี้คือที่นี่คือเจริญไปหมดแล้ว
ครับผม
เปลี่ยนทุกอย่างเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือราคาโก
ข้าวมันไก่สิบบาทครับ
โกทำได้ยังไงก่อนสิบบาททั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้คือมันมีแบบวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายทำไมถึงยังคงราคาสิบบาทไว้ได้อะคะ
ความตั้งใจนะฮะ ความตั้งใจว่าขายแล้วเราคิดว่าจะไม่ขึ้นราคา
อ่ะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีปรับว่ามีสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ เพื่อเพื่อจะให้ว่าคนไม่กินสิบก็ได้
อ๋อ อืม
กินยี่สิบก็ได้
ก็คือตอนนี้เริ่มมีการแบบปรับราคาใหม่สำหรับคนที่ต้องการที่จะแบบโอเคสั่งทีเดียวมาเลยจานใหญ่เยอะๆก็ได้มีเหมือนกันอังั้นเดี๋ยวเรามาดูไซส์กัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ชีวิตไม่เคยจะพบเจอ ในฝันกลางวันไม่แน่ใจ คือยี่ตาดูก็รู้ว่าไม่ใช่ฝัน น่ารักอะไรเบอร์นี้
และที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดนี่ก็คือราคาที่โกปรับใหม่มาใช่ไหมคะนี่ก็คือสิบบาทแล้วก็เพิ่มมาเป็นยี่สิบสามสิบ
ใช่ครับ สิบบาท ยี่สิบ
สี่สิบอันนี้เป็นไก่เปล่าๆอย่างเดียว
ห้าสิบบาท
ไก่เนื้อหนังห้าสิบบาทก็คือแล้วแต่เลยว่าใครอยากจะเลือกซื้อราคาไหนแต่เราก็ยังคงราคาสิบบาทไว้เหมือนเดิม
สิบบาทอยู่ครับ
เราได้กำไรเหรอถ้าเราขายสิบบาท
โอ้กำไรผมไม่เอาหรอก
เอ้าขายของไม่เอากำไร
เอาแหวน
ว้าโถโกนี่มุกเยอะมุกเยอะ วันหนึ่งขายได้กี่ตัวคะ
อ๋อวันหนึ่งขาย เดิมทีขายได้เยอะกว่านี้ข้าววันละสามถุงหนึ่งถังอ่ะไก่ประมาณสามสามสิบสี่สิบกิโล
โอ้สามสิบสี่สิบโลแล้วโกขายอยู่แค่คนเดียวอ่ะก็คือเหมือนโกเป็นคนทำคนเดียวทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่
นี่คือมันก็เยอะอยู่นะสำหรับหนึ่งคนที่จะทำแล้วทุกวันนี้ล่ะคะหลังโควิดเป็นไงบ้าง
ครับ ทุกวันนี้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะไม่ถึงครึ่งด้วย แต่มันก็มีคนอยู่แต่ก็ยังขายได้อยู่
อือฮึ ค่ะ
ก็ยังมีคนขึ้นมาสั่งใส่ห่อ
อือฮึ
สิบห่อยี่สิบห่อสามสิบห่อก็ยังมีอยู่
โกคิดว่าอะไรที่ทำให้โกแบบว่าสามารถเปิดมายาวนานรักษาลูกค้าได้มาตลอดระยะเวลาสามสิบห้าปีมีของดีอะไรหรือเปล่าเคล็ดลับบอกมา
ไม่ไม่มีของดีเลยก็มีแต่ความซื่อสัตย์ว่าเราต้องขายอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ร้านผมนี่มันไม่ได้อยู่ริมถนนนะ อยู่ในซอยเข้ามา
อืม
เข้ามาในเหลือบ
คือคนต้องมาหาเท่านั้นน่ะ
อ่าต้องเรามารู้จัก
ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้เป็นสถานที่คนผ่านไปผ่านมาด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
คือต้องเดินเข้ามาหาที่ร้านถึงจะเจอร้านนี้
ต้องมา ถึงจะได้กินก็ได้ขายได้ส่วนมากขาประจำ
ค่ะ โกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดของคนที่แบบประกอบกิจการแบบร้านอาหารแบบนี้คืออะไร
หนึ่งนะการทำของของต้องกินได้ต้องอร่อยสะอาด นี่แหละสำคัญที่สุด สะอาดอร่อย ราคาคนอื่นไม่เอาแบบผมอ่ายังไงก็จะขายอย่างนี้
ขอให้ราคาคุ้มค่า ยืนยันจากปากโกนวยเองเลยว่ายังไงข้าวมันไก่
ครับ
สิบ บาทก็ยังต้องมีต่อไป
ก็ยังขายอย่างนี้อ่า
นี่ตามป้ายที่เราเห็นด้านหลังเลยนะคะ โกนวยข้าวมันไก่ไก่ทอดขวัญใจคนจนคำนี้ได้มาได้ยังไงโก
ครับ อ๋อครับ ครับคำนี้ได้มาตั้งแต่ทีแรกเลย
ค่ะ
ว่าคนจนต้องมากินเราได้แน่นอนเพราะสิบบาท
อ่ะฮะ เนื่องจากราคาที่เราตั้งมาเนี่ยแหละ
ครับผม
แต่ไม่จนก็กินได้เหมือนกัน
ครับไม่
คือแล้วถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าเขาไม่มีกำลังทรัพย์จริงๆโกจะทำยังไง
พร้อมบางทีให้กินฟรีนะ
คือมี
บ่อยไปมาถึงมายืดๆก็เอาไปกินห่อหนึ่ง
คือโกก็จะถามอย่างนี้เหรอ
ครับผมไม่มีตังค์ก็เอากินฟรี
หนูว่าสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้โกเปิดร้านมายาวนานได้ถึง สามสิบห้า ปี คงไม่พ้นเรื่องความจริงใจที่มีต่อลูกค้าทุกคนไม่ว่าคนจะมีหรือไม่มีอ่ะแต่สิ่งหนึ่งอ่ะในใจรักบริการของเราอ่ะเราอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดได้กินของอร่อยได้อิ่มท้อง
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วโกก็ทำมาตลอด สามสิบห้า ปี
ครับผม
หนูส่งกำลังใจนะขอให้มีลูกค้าเยอะๆขอให้รักษาความอร่อยแบบนี้ต่อไปนะคะขอกอดหน่อยเย้
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะโก
ครับผม
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยจะเห็นมาก่อน